นี่สิคู่แท้คู่รักรุ่นใหญ่ครองรัก 22 ปี มั่นคง พร้อมจะแก่ไปด้วยกัน อีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงรุ่นใหญ่ที่แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันมาอย่างยาวนานสำหรับคู่ของตลกอารมณ์ดี นุ้ยเชิญยิ้ม กับภรรยาสาวตั๊กศิริพร ซึ่งทั้งคู่ก็มีน้องภูเป็นโซ่ทองคล้องใจ และวันนี้ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันครบรอบแต่งงาน 22 ปี งานนี้นุ้ยเชิญยิ้ม ก็ได้แชร์ภาพวันแต่งงานแสนหวาน พร้อมข้อความสุดซึ้งถึงศรีภรรยาว่า เมื่อเราแก่ไปด้วยกัน เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่จะไม่เปลี่ยนไปเลย คือผมจะรักคุณตลอดไป #24 กุมภาพันธ์ ครบรอบแต่งงาน 22 ปี ขณะที่ตั๊กศิริพรก็ได้โพสต์ข้อความหวานหยดย้อยเช่นกันว่า วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน แม่ขอให้พ่อเป็นคนที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ พ่อทำทุกวันนี้ดีแล้ว แม่จะไม่ขออะไรเพิ่ม ขอแค่ให้รักษามันไว้ก็พอ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังมีลมหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม @นุ้ย_เชิญยิ้ม